สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ หก ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จะมากับ สอง คดีต่อเนื่อง กับคดีแรกบุรุษผู้มาจากชิคาโก กับเจมส์แบ็กผู้ที่ถูกลักพาตัว โดยที่โคนันและทุกคนนั้นมีเบาะแสก็เพียงแค่ตัวอักษรสามตัว และเหมือนเจมส์แบ็กจะมีอะไรที่ปิดบังพวกโคนันบางอย่าง กับคดีที่สอง คดีภัตตาคารที่สั่นคลอนที่เป็นฆาตกรรมซ้อนฆาตกรรม ที่คนร้ายตัวจริงนั้นอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทุกอย่าง ถ้าใครที่ล้อมรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่ดอกเตอร์อากาสะพามาชมละครสัตว์ และดาวเด่นของคณะนี้ก็คือสิงโตขาว พวกอายุมิที่ประทับใจในการแสดง จึงได้ซื้อพวงกุญแจสิงโตขาวมา ขณะที่กำลังกลับก็ได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์สปอนเซอร์ของคณะละครสัตว์ที่เป็นมหาเศรษฐี และมีนักข่าวรุมล้อมสัมภาษณ์ซึ่งที่จริงแล้วชายคนนี้ก็แค่หน้าเหมือนเท่านั้น พวกโคนันที่อยากจะช่วยจึงได้บอกนักข่าวว่าชาวต่างชาติคนนี้เป็นแค่คนหน้าเหมือนเท่านั้น ที่จริงเขาเป็นแค่คุณครูภาษาอังกฤษ และไม่ใช่คนดังอย่างสปอนเซอร์เศรษฐีรายใหญ่ ทำให้นักข่าวนั้นถึงกับวงแตกและแยกย้ายกันไป ก่อนจะตัดมาที่ชายต่างชาติได้ขอบคุณพวกโคนันที่ช่วยเหลือ เขานั้นถูกเข้าใจผิดอยู่เป็นประจำ และที่มาญี่ปุ่นก็เพราะอยากได้สายคล้องโทรศัพท์สิงโตขาว ซึ่งเขาก็มีนัดกับใครบางคน ส่วนที่โคนันรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ละครสัตว์ก็เพราะสำเนียงการพูดทำให้ชาวต่างชาตินั้นกล่าวชมโคนันที่มีข้อสันนิษฐานที่ยอดเยี่ยม และได้ขอดูเข็มกลัดนักสืบของอายุมิที่เป็นขบวนการนักสืบเยาวชน และชื่อของเขาก็คือเจมส์แบ็กที่จะเลี้ยงอาหารกลางวันทุกคนเป็นการตอบแทน แต่จะขอตัวไปเอารถมารับทุกคน ขณะที่เจมส์แบ็กกำลังไปเอารถก็ถูกตำรวจจับ และบอกว่ารถของเจมส์แบ็กนั้นเป็นรถที่ถูกขโมยมา และจะพาเจมส์ไปคุยกันที่รถตำรวจ โดยมีเด็กที่เตะบอลอยู่แถวนั้นเห็นเข้าพอดี ก่อนที่เจมส์นั้นจะถูกใช้ปืนขู่ในการขึ้นรถตำรวจไป แต่ขณะนั้นสายคล้องโทรศัพท์ของเจมส์แบ็กก็ได้ตกลงพื้นพอดี ส่วนคนที่พาเจมส์แบ็กขึ้นรถไปนั้นก็ไม่ใช่ตำรวจ คนที่จับเจมส์มาก็เพราะคิดว่าเป็นมหาเศรษฐีของคณะละครสัตว์ ตัดมาที่พวกโคนันที่รอเจมส์มามากกว่า สี่สิบ นาทีแล้ว พวกโคนันจึงออกไปตามหาเจมส์จากที่จอดรถที่ใกล้ที่สุด ซึ่งก็พบแต่รถของเจมส์ที่หน้ารถนั้นมีตุ๊กตาสิงโตอยู่ แถมมันยังมีกุญแจเสียบคาอยู่ด้วย ก่อนที่จะมีเด็กชายสามคนที่อยู่แถวนั้น ได้เดินมาบอกพวกโคนันว่าเจ้าของรถคันนี้ถูกชายสองคนพาตัวไป โคนันจึงไปดูที่จุดที่เจมส์ถูกพาขึ้นรถ ก่อนจะพบสายคล้องโทรศัพท์ของเจมส์ที่ตกอยู่ โคนันจึงคิดว่าเจมส์คงเข้าไปพัวพันกับอะไรบางอย่าง เพราะตัวอักษรบนที่คล้องโทรศัพท์นั้น มันเปื้อนเลือดตรงตัวอักษร พี แอนด์ เอ และมันน่าจะเป็นข้อความที่เจมส์อยากส่งถึงพวกโคนันตัดมาที่ทางด้านเจมส์ที่ถูกจับมาเรียกค่าไถ่และต้องการเงินมากกว่าห้าร้อยล้านส่วนรถตำรวจนั้นก็แค่แต่งเลียนแบบเท่านั้นเจมส์แบ็กที่พยายามอธิบายกับพวกโจรว่าเขานั้นไม่ใช่มหาเศรษฐีแต่คนร้ายนั้นก็ไม่ฟังและไม่เชื่อเลยสักนิดและจะพาเจมส์ไปที่หลังลับซึ่งที่จริงแล้วเจมส์แบ็กก็รู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วเขานั้นยอมที่ถูกจับเพื่ออยากเห็นอะไรบางอย่างแต่ความก็ดันมาแตกว่าเจมส์แบ็กนั้นไม่ใช่มหาเศรษฐีจากรายงานวิทยุที่รายงานการสัมภาษณ์ของมหาเศรษฐีตัวจริงแบบถ่ายทอดสดทำให้คนร้ายรู้ตัวว่าเจมส์แบ็กคนนี้นั้นไม่ใช่มหาเศรษฐีและจะฆ่าเจมส์แบ็กทิ้งเพื่อปิดปากเพราะถูกเห็นหน้าเข้าที่จะนำพาเจมส์แบ็กนั้นไปฆ่าในป่าลึกทางด้านโคนันที่แจ้งตำรวจตำรวจจึงได้เอาสายคล้องโทรศัพท์ของเจมส์ไปตรวจสอบที่โรงพักและจะให้พวกโคนันมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ทำให้พวกโคนันต้องหาว่า พี แอนด์ เอ นั้นมันคืออะไรทุกคนจึงแยกย้ายกันหาพยานที่เห็นว่าเจมส์ถูกลักพาตัวไปซึ่งทุกคนนั้นจะติดต่อกันทางเข็มกลัดนักสืบแต่เข็มกลัดนักสืบของอายุมิก็ได้หายไปอายุมิได้คิดว่ามันคงติดไปกับเจมส์โคนันจึงใช้แว่นตาสะกดรอยเพื่อหาตำแหน่งจากเข็มกลัดนักสืบที่เข็มกลัดนักสืบนั้นเคลื่อนตัวด้วยความเร็วทำให้รู้ว่าเจมส์นั้นอยู่บนรถยนต์โคนันจึงได้โทรหาหมวดทาคางิเพื่อขอความช่วยเหลือหมวดซาโต้ที่ฟังจึงให้หมวดยูมิที่อยู่แถวนั้นพอดีเพราะถนนเส้นนั้นเกิดอุบัติเหตุและให้หมวดยูมิคอยดูรถน่าสงสัยที่มีชาวต่างชาติอยู่ที่ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีสวมแว่นจากนั้นหมวดทางงิและหมวดซาโต้ก็จะตามไปทันทีตัดมาที่หมวดยูมิที่ถนนนั้นเกิดอุบัติเหตุทำให้รถติดเธอจึงได้เดินตรวจรถทุกคันจนมาถึงรถที่เจมส์แบ็กถูกจับแต่ด้วยที่เป็นรถตำรวจทำให้หมวดยูมิคิดว่าเป็นรถตำรวจที่มาจากสอนออื่นจึงได้ปล่อยไปโดยเธอไม่รู้ว่าเจมส์แบ็กนั้นนั่งอยู่บนนั้นตัดมาที่หมวดยูมิที่ได้คุยกับโคนันว่าไม่มีชาวต่างชาติเลยและพวกคนร้ายนั้นทำยังไงถึงได้ผ่านสายตาตำรวจไปได้ทำให้โคนันนั้นต้องกลับมาไขรหัส พี แอนด์ เอ อีกครั้งจนตอนนี้โคนันรู้แล้วว่าคุณเจมส์อยู่ที่ไหนก่อนบอกว่าเจมส์แบ็กนั้นอยู่บนรถตำรวจคำว่า พี แอนด์ เอ นั้นถ้าแยกเป็นตัวอักษรก็จะได้ P A N D A และสีของมันก็คือสีขาวดำที่เหมือนกับรถตำรวจก่อนหมวดโยมิจะนึกขึ้นได้ว่าเธอได้ปล่อยรถตำรวจไปคันหนึ่งโดยที่ไม่ได้ตรวจอะไรเลยตัดมาที่ทางด้านเจมส์แบ็กที่คนร้ายนั้นมีแผนจะจับเจมส์เป็นตัวประกันหากข้างหน้ามีด่านตรวจอีกโดยที่ไม่รู้ว่ามีคนขับรถตามหลังมาเขาก็คืออากาอิชูอิจิคนขององค์กรชุดดำจากตอนที่ สองร้ ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองร้อยห้าสิบ ถ้าใครที่จำไม่ได้ เราจะทิ้งปุ่มตัวไอที่ด้านขวา และเข้าไปรับชมกันได้เลย กลับมาที่หมวดซาโต้ที่ไล่ตามคนร้าย และได้คิดว่าคนร้ายนั้นน่าจะมีอาวุธ เพราะตอนที่หมวดยูมิไปตรวจ เจมส์แบ็กนั้นไม่มีท่าทางที่จะขอร้องให้ช่วยเลยทำให้หมวดซาโต้นั้นต้องหาทางช่วยเจมส์โดยที่ไม่ให้คนร้ายรู้ตัว แต่มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีวิธีไหนที่สามารถช่วยเจมส์แบ็กโดยที่คนร้ายไม่รู้ตัวขณะที่หมวดซาโต้กำลังคิดหนัก ก็ได้มีเสียงของโคนันดังขึ้นมาจากเข็มกลัดที่โคนันแอบวางไว้ และได้บอกแผนที่สามารถช่วยเจมส์แบ็กได้อย่างปลอดภัย โดยจะใช้ตำรวจจากฝั่งสอนอไซตามะให้มาช่วย ตัดมาที่คนร้ายที่ได้จอดรถติดไฟแดง ก่อนที่อาอิชูจินั้นจะจอดรถเทียบข้าง และมองคนร้ายด้วยสายตาน่าสยดสยอง ก่อนตำรวจนั้นจะเปิดไซเรนไล่คนร้ายมาจากทางด้านหลังทำให้คนร้ายนั้นต้องขับรถหนี และใช้เจมส์แบ็กเป็นตัวประกัน แต่แล้วรถของดรอากาสะก็ได้ขับผ่านคนร้ายไป พร้อมกับเด็กๆที่ขอร้องให้ตำรวจช่วยเหลือ ซึ่งหมวดซาโต้ก็ได้จอดเทียบคนร้าย และให้หมวดทางินั้นคุยกับพวกโจร โดยที่ทำเหมือนว่าขอความช่วยเหลือจากพวกคนร้ายที่ปลอมตัวเป็นตำรวจทำให้คนร้ายนั้นไล่ตามรถของดรอากาสะไป ขณะที่คนร้ายไล่ตามดรอากาสะและตีเนียนว่าเป็นตำรวจอยู่นั้น ก็ได้รู้ตัวว่าติดกับดักเข้าแล้ว ที่มีรถตำรวจนั้นล้อมทั้งสี่ด้าน และเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เจมส์ต้องการเห็นก็คือความเก่งกาจของโคนันที่จะช่วยเขาออกจากคนร้ายได้ยังไง ขณะที่คนร้ายนั้นคิดจะจับเจมส์เป็นตัวประกัน รถตำรวจทุกคันก็ได้เบรกพร้อมกันจนรถของคนร้ายนั้นเสียหลักและเบรกที่เมื่อคนร้ายเงยหน้าขึ้นมาก็ถูกตำรวจยกปืนพร้อมยิงไปแล้ว และดูเหมือนเหตุการณ์นี้จะอยู่ในการคำนวณของเจมส์แบ็กตัดมาที่ตำรวจที่ได้จับคนร้ายเสร็จกว่าจะรู้ตัวอีกทีเจมส์แบ็กก็ได้หายตัวไปแล้ว ส่วนพวกโคนั้นก็ยังสงสัยผู้ชายที่จอดรถเทียบข้างคนร้ายในตอนติดไฟแดง ที่เขานั้นเคยอยู่บนรถบัสจากคดีตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้าถึงสองร้อยห้าสิบ ที่จ้องมองพวกโคนันอยู่ ก่อนจะ ending จะมาเฉลยว่าเจมส์ก็คือคนรู้จักของอากาอิชูอิจิซึ่งเจมส์ก็มองออกตั้งแต่แรกแล้วว่าคนร้ายที่มาจับเขานั้นคือตัวปลอม จึงได้ทิ้งรหัสลับไว้บนสายคล้องโทรศัพท์ และผู้ชายที่เจมส์นัดไว้ก็คืออากาอิชูอิจินั่นเอง เปิดมาที่โคนัน โมริและรันที่กำลังมุ่งหน้าไปร้านอาหาร ซึ่งโมริก็ได้หลงทางมามากกว่า สามสิบ นาทีแล้ว ซึ่งเดินผ่านทางถนนที่กำลังซ่อมแซมอยู่ แต่ก็บังเอิญพบคุณฮานาโอกะเข้าพอดี คุณฮานาโอกะนั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารที่โมริกำลังไปกิน ตัดมาที่ร้านอาหารของคุณฮานาโอกะที่อยู่ไกลๆ ก็จะได้พบภรรยาของคุณฮานาโอกะ เธอชื่อฮานาโอกะเลโกะ และก็ยังมีพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อโยชิซาวะซากิอีกคน ขณะที่คุณซากิกำลังเสิร์ฟน้ำโดยแรงสั่นจากการทำถนน ก็ทำให้เธอทำน้ำหกใส่โมริจนเปียก ซึ่งคุณวาดะที่เป็นพ่อครัวของร้านนี้ก็ได้ออกมาขอโทษพวกโมริ ตัดมาที่คุณฮานาโอกะได้ทำอาหารและได้พูดคุยกับพวกโมริไปด้วย คุณฮานาโอกะนั้นชอบตกปลามากๆที่คุณฮานาโอกะนั้นนำภาพวาดมาติดที่ร้านจนไปสะดุดกับภาพภาพหนึ่งที่เก่ามากๆแถมโฟกัสที่ตัวปลานั้นยังเบลออีกก่อนที่โคนันจะสังเกตเห็นตัวเลขเลขหนึ่งตรงมุมซ้ายของภาพวาดตัดมาหลังจากทานอาหารเสร็จและร้านปิดก็ได้แวะมาร้านวิดีโอเพื่อเช่าวิดีโอก่อนจะได้พบคุณซากิโดยบังเอิญที่คุณซากิได้เลิกงานแล้วส่วนโมรินั้นก็ได้แยกไปดื่มที่ร้านอื่นตัดมาที่โมริที่ร้านเหล้าปิดจนหมดขณะที่กำลังกลับก็ได้พบคุณฮานาโอกะที่นั่งอยู่ในร้านและเตรียมตัวไปตกปลาในวันพรุ่งนี้ขณะนั้นคุณวาดะก็ได้วิ่งออกมาพอดีและขึ้นรถไปกับคุณเลโกะแต่ก็มีคนมาขัดจังหวะที่โทรชวนโมริไปเล่นไพ่นกกระจอกทำให้โมรินั้นลืมเรื่องนี้ไปเลยตัดมาที่คุณซากิที่ลืมซื้อของเข้าร้านสำหรับพรุ่งนี้ทำให้เธอนั้นต้องขอตัวไปซื้อโดยที่รันและโคนันจะรอคุณซากิที่นี่เพื่อกลับบ้านพร้อมกันตัดมาในตอนเช้าของวันต่อมารันและโคนันก็ได้มารับโมริที่เล่นไพ่นกกระจอกทั้งคืนซึ่งตึกนั้นก็อยู่ข้างๆร้านอาหารคุณฮานาโอกะขณะนั้นคุณเลโกะก็ได้กลับมาและเข้าไปในร้านก่อนจะมีเสียงร้องดังขึ้นโมริจึงเข้าไปดูก็พบคุณฮานาโอกะที่เสียชีวิตไปแล้วโมริจึงให้รันโทรแจ้งตำรวจผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาจากแจกันที่ตกใส่หัวโดยแรงสะเทือนจากการทำถนนซึ่งแจกันนั้นก็วางไว้ที่บนไดชั้นบนสุดส่วนคนที่มาคุณเลโกะก็คือคุณยามาโมโตะโคอิจิตากล้องประจำตัวที่ถ่ายรูปให้กับผู้ตายเวลาตกปลาคุณโคอิจิเห็นว่าผู้ตายนั้นไม่มาตามนัดสักทีจึงมาดูที่ร้านพร้อมกับคุณเลโกะส่วนโคนันที่สำรวจที่เกิดเหตุก็ได้พบแจกันที่ตกใส่หัวผู้ตายว่าดอกไม้นั้นมันเหี่ยวกว่าแจกันอันอื่นและยังมีเศษขาวๆที่ตกมาจากเพดานมันเป็นเศษขูดของคือด้านบนและยังมีรอยครูดที่หน้าต่างอีกโคนันจึงคิดว่าคดีนี้อาจเป็นคดีฆาตกรรมตัดมาที่ตำรวจคุณวาดาและคุณซากิที่มาถึงก่อนโมริจะโชว์ตึงที่สันนิษฐานคดีว่าเวลาการตายก็คือห้าทุ่มจนไปถึงตีหนึ่งและจากการสอบถามช่างที่มาทำถนนนั้นการทำถนนก็หยุดตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปที่หยุดเพราะเครื่องจักรมีปัญหามันไม่มีทางเลยที่แจกันจะตกลงมาเพราะการก่อสร้างโมริจึงให้ดูส้อมที่มัดด้วยเอ็นโมริได้พบมันจากถนนที่กำลังก่อสร้างคนร้ายคงใช้สิ่งนี้ทำให้แจกันตกลงมาโดนหัวผู้ตายและจากหมวดทางนี้ที่ไปตรวจสอบตู้แช่ปลาก็ได้พบกลีบดอกไม้ที่ตกอยู่คนร้ายคงนำแจกันใส่น้ำแช่ไว้ในตู้แช่จนแข็งจากนั้นก็นำมันมาเปลี่ยนกับแจกันปกติที่อยู่ด้านบนสุดตรงหัวผู้ตายและนำเอ็นขึงที่ขื่อและโยงไปที่ด้านนอกของหน้าต่างจากนั้นก็ดึงเอ็นให้ตึงจนแจกันไปลอยอยู่บนหัวผู้ตายพอดีเมื่อเวลาผ่านไปสักพักน้ำแข็งก็จะละลายจนแจกันตกใส่หัวของผู้ตายคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือคุณเลโกะที่เธอนั้นเปลี่ยนน้ำในแจกันเป็นประจำและมีโอกาสเปลี่ยนแจกันโดยที่ไม่มีใครสงสัยก่อนโมริจะมอบเอกสารให้สารวัตรดู ซึ่งเป็นเอกสารของคุณฮานาโอกะซึ่งในนั้นก็เป็นลูกของคุณเลโกะที่เป็นชู้กับคุณวาดาคุณวาดาคงเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่วางกลไกที่ไซต์ก่อสร้างซึ่งโมริก็เห็นคุณวาดาวิ่งออกมาจากไซต์ก่อสร้างเมื่อคืนทำให้คุณวาดะยอมรับผิดซึ่งทั้งสารวัตรและหมวดทางนี้ก็ยังอึ้งกับข้อสันนิษฐานของโมริที่ครั้งนี้ไม่ต้องหลับขณะนั้นโคนันก็ได้พบรอยแปลกๆบนเก้าอี้ก่อนหน่วยชันสูตรจะโทรหาสารวัตรว่าพบเกล็ดปลาที่บาดแผลผู้ตายโคนันจึงไปตรวจสอบที่ตู้แช่ปลาที่มีปลาตัวหนึ่งอยู่และมีถุงมือคู่หนึ่งที่ใช้ในการจับปลาทำให้โคนันเข้าใจทุกอย่างและยิงยาสลบใส่โมริที่บอกว่าคุณเลโกะและคุณวายะนั้นไม่ใช่ฆาตกรทั้งสองนั้นเป็นคนวางกลไกก็จริงแต่ตอนที่แจกันตกลงมาผู้ตายก็เสียชีวิตอยู่ก่อนแล้วมีคนร้ายอีกคนหนึ่งซ้อนแผนอีกทีคนร้ายตัวจริงได้ใช้ปลาแช่แข็งตีหัวผู้ตายจนเสียชีวิตจึงทำให้เกล็ดปลาติดอยู่ที่แผงผู้ตายจากนั้นคนร้ายก็นำปลาไปแช่ที่เดิมพร้อมถอดถุงมือยางออกจากนั้นก็ได้ไปที่ที่หนึ่งก็คือร้านเช่าวิดีโอที่รันกับโคนันรออยู่ที่กลับบ้านพร้อมกันใช่แล้วคนร้ายก็คือคุณซากิและถุงมือยางที่คนร้ายใช้ก็มีรอยลิปสติกติดอยู่มันเป็นสีเดียวกับของคุณซากิเธอได้ใช้ปากดึงถุงมือเพื่อถอดและมันน่าจะมีรอยฟันอยู่ด้วยด้วยหลักฐานขนาดนี้ก็ทำให้คุณซากิสารภาพว่าเธอก็คือคนร้ายพร้อมบอกเหตุจูงใจว่า ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนผู้ตายได้ทิ้งแม่ของเธอไปโดยหลอกคุณแม่ให้รอเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีจนคุณแม่นั้นตรอมใจตายก่อนโมริจะบอกว่าภาพแรกที่เป็นภาพเก่านั้นมันอาจเป็นภาพที่แม่ของคุณซากิถ่ายไว้ให้กับคุณพ่อของเธอที่มันโฟกัสรอยยิ้มของคนอันเป็นที่รักคุณฮานาโอกะแขวนภาพนั้นไว้และจ้องมองมันเป็นประจำที่คิดถึงความหลังกับคุณแม่ของคุณซากิและเลขหนึ่งนั้นตรงภาพวาดมันอาจเป็นชื่อย่อของคำว่าไอกะที่เป็นชื่อคุณแม่ของคุณซากิแล้วก็จบคดีภัตตาคารที่สั่นคลอน ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ